สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มเมืองโสม หรือว่าไอ้หนุ่มจากแดนกิมจิ DOOSAN DX225LCA นะครับไม่ใช่ RCA DOOSAN ดูซานไม่ใช่ดอสันนะครับ เดี๋ยวไปอ่านผิดอีก อ่านผิดอ่านถูกแล้วพี่น้องเฮ้ย ภาษาอังกฤษนี่ง่ายนิดเดียวที่เหลือไม่ได้เลย <laughs> ฝนก็จะมา อย่าเพิ่งตกเด้อถ้าตกนะวิ่งออกไม่ได้เลย โอ้โห สามตักออกครับ โอ้ยาง 9ครับมาแต่ใสเด้อมาแต่ใสเด้อนี่ ไปแล้ว อ้าวลืมครับลืม มัวแต่ถ่ายดำอยู่ โอ้ไม่ได้เอารองเท้าบูทมา บุ้งกีนี่ใหญ่มากครับ 1.1 1.1 คิวนะครับ 1.17 นะครับ แต่ผมดูแล้วมันกว้างครับ อ๋อ เจ้าร็อก ใส่สามตักนี่สงสารเลยครับ โอ้สู้อยู่สู้อยู่ DX225LCA ตีไปเลยครับ23 ตันนะครับบูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กแล้ว3แฉกพิเศษ มีสายแยกให้พร้อม บุ้งกีนี่6 ฟัน ถ้าอุ้มน่าจะ2 ตันกว่าครับนะ2 ตันครึ่งได้อยู่ ใบแท็ก80 เซน roller 8 ตัว carrier 2 ตัว ใช้เครื่องยนต์ก็ดูซานเนี่ยครับนะ BD5B TIS ตัวนี้น่าจะรีดมาได้169 ตัว วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาทีครับ กระบอกสีเทา ข้างหน้านี่ไฟนี่6 7โอ้7 ดวงนะครับ แล้วก็ข้างหลังอีก3ประกอบหรือว่าผลิตที่เกาหลีใต้ครับเทคโอเวอร์มาจาก เดวู สีนี่มองไกลๆนึกว่าฮิตาชินะครับ แต่ว่าค่าสีนั้นต่างกัน ดูซานก็เข้ามาทำตลาดตั้งแต่กระบอกเหรียญนะครับ น่าจะเบียดเบียด10 ปีแล้ว ก็ ยังมี FC หรือว่าแฟนคลับอยู่ครับดูซาน โอ้ยตัก2 นาทีพักอยู่3 นาทีครับ ฝนก็จะมา ใครมี6 ล้อมา ร่วมทัพได้ครับนะ ร่วมทัพ น่าจะมาวิ่งได้10 ล้อเขาวิ่งได้นะครับ แต่เขาเน้นเอา6 ล้อ เพราะเวลา <laughs> หารเงินจะได้ด้วยกันครับนะ <laughs> บุงกีบักเอฟครับ ใช้ปั๊มคาวาซากิเค ใช้ K3V ครับนะครับถ้า 200A จะใช้ K5V ปั๊มเกาหลีครับนะ ตัวเดินก็ดูซานพูดง่ายๆว่ารถเขาทำที่เกาหลีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบุงกีเหล็ก แต่เครื่องยนต์นี่น่าจะบล็อกเดียวกันกับ 6BG1 ครับนะ แต่ว่าอาจจะมีตราเป็นดูซาน ประมาณนั้นนะครับ ราคาปัจจุบันน่าจะอยู่ประมาณ3.7 ล้าน นะครับ โอ้ บุงกีเขาไม่ลึกนะครับ บุงกีตื้นแต่ว่ากว้าง <laughs> โอ้6 ฟัน ตัวนี้น้ำหนักน่าจะสูสีกับฮิโดรแม็กนะครับหนักกว่าเน็กเจนนะครับเน็กเจน22ตัวนี้23ตีไปเลย อ๋อ ยาง9ได้เปรียบครับพี่น้องเดิน แม่เผลอแป๊บเดียวเนี่ยดูซานตักเต็มแล้วครับ โอ้ K3V ร้องครับ มีครางครับงานนี้มีคราง3.7 ล้านไม่ยังไม่คิดดอกเบี้ยครับถ้ารวมดอกเบี้ยก็อยู่ประมาณ4 ล้าน 4 ล้าน 1 4 ล้านประมาณนี้ครับนะ4 ล้านต้นๆ คุ้มหนักจริงๆครับ โอ้ ตกบล็อกครับ เฮ็ดบาบล็อกที่หลาย โอ้ งานก็ออกเรื่อยๆครับ ดูโฉมเขาตั้งครับ ไม่มีกล้องหลังนะครับแต่ว่ามีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ นี่ขนาดออกมาตัวนี้1,800 ชั่วโมงครับ รถจะ2 ปีแล้ว <laughs> เสียน็อตนี่ซื้อมาจอดครับพี่น้องซื้อมาจอด ดูกันใกล้ๆครับ ดูนะพี่น้อง ใหญ่ไม่ใหญ่ อุ้มให้ดูครับ โอ้ปักเอฟเลย2 ตันครึ่งมั้งครับนี่ อยู่ไหม1 คิวเท่ากับ1 ตันครึ่งนะครับ ถ้าอุ้ม2 คิวก็3 ตันเลยนี่ ห้วย น่าจะตัวนี้น่าจะประมาณ2 ตัน 2 ตันครึ่งนี่ครับ ใหญ่มาก นี่ไม่กระดกนะครับนี่สายแยกตรงนี้ <laughs> เสียน็อตนี่เขาดูแลยิ่งกว่าเมียที่บ้านครับ เขาเอา <laughs> PVC มาหุ้มนะครับมาหุ้ม กันถลอกครับกันสีถลอก <laughs> อ้าว โอ้ยไห้เลยปะนะ K3V ไห้เลยพี่น้องเอ้ย ไห้ พายุเข้าฝนก็จะมาครับ น้ำก็จะท่วม <laughs> ก็ดีครับดี แม่ยางก้าวนี่แข็งจริงๆครับ วิ่งคนเดียวเลย หนึ่งอุ้มดูว่าก็ใส่ อุ้มนี่2 คิวนะครับ4 คิว หอดวะ ถ้าอัดเต็มกล่องนี่น่าจะได้ประมาณ5 คิวได้ครับ ว้าว8 น็อตหน้าหลังนี่ ของเขาดีจริงครับ ยาง8ถ้าวิ่งร่วมกับยาง9ก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตักนาทีเดียวแล้วก็ ตั้งรอครับ นี่ต้องวิ่งวนนะมีทางวิ่งวนก็จะดีมาก เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนครับ แต่ว่าขึ้นลำบากมาก เขาเล่นจะ2 เมตรเลยครับ ไม่ใช่กระบอกดำนะพี่น้องเป็นกระบอกเทา เฮ้ยสายผู้ใดมาอีกแล้วมันนี่ บ่ต้องรับพี่น้อง บุรีรัมย์ก็มี DX225LCA ก็ เท่าติดตามก็มีอยู่คันเดียวเนี่ยครับ หนึ่งอุ้ม เสียงไห้น้องเสียงไห้ K3V ห้วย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  ช้าแต่หนักครับ ถ้ามวยก็มันหนัก เขาทรายกาแล็กซี่ ซ้ายทะลวงไส้ เอาสองตักออกครับ ไอ้มันห้องมันไห้ดีแท้ เครื่องก็6สูบนะครับ6สูบ ลูกฉีดตั้ง 6สูบเป็นเครื่อง Direct Injection นะครับไม่ใช่เครื่อง Common Rail 140ก็ใช้6สูบเหมือนกันนะครับ6สูบเหมือนกัน แต่ว่าแรงม้าจะน้อยครับ โอ้สายเข้า หนึ่งอุ้ม แกดูแลรถดีมากครับ จริงๆน่าจะใช้ K5V นะครับ <laughs> รถขนาดใหญ่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว รถขนาดใหญ่จะใช้ K5 นะครับ ถ้า20 ตัน 20 ตันก็ K3 นะครับ ถ้า22 23นี่ K5 แต่ว่าดูซานนั้นยัด K3 นะครับใส่ใหญ่ เอ้า สองคันครับสองคัน สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์นะครับหรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator ครับ งานคิวงานคิว แหม คนขับนี่รู้จักกันครับ โอเค 13 นาทีเบาๆ มาดเขาเหลือเฟือเลยครับ ไอ้หนุ่มเมืองโสม ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ